อยู่ที่เรื่องของพลังงานนะครับ หลังจากที่เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.คนเก่าหมดวาระลงไปเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา วันนี้เลขาธิการกกพ.คนใหม่ประกาศวิสัยทัศน์ครับ เดินหน้าให้กกพ.เป็นที่ยอมรับและเชื่อมั่น รวมถึงดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าครับ คุณพูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการกกพ.คนใหม่กล่าวถึงแนวโน้มค่าไฟงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2567 ว่าต้องติดตามสถานการณ์ต้นทุนราคาพลังงานอีกครั้ง โดยเฉพาะราคาก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ในตลาดโลก รวมไปถึงปริมาณการผลิตก๊าซธรรมชาติของไทย และปัจจัยอื่นเช่นค่าเงินบาท ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ มีผลต่อค่าไฟที่ประชาชนต้องจ่าย จากงวดปัจจุบันเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมอยู่ที่ 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วย โดยกกพ.จะรวบรวมข้อมูลต้นทุนทุกด้าน เพื่อคำนวณค่า FT และประกาศรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนได้เสียในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
เรื่องของค่าไฟงวดหน้าจริงๆทาง สำนักงานนะครับก็กำลังติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับโดยใกล้ชิดนะครับเพราะว่ามันก็มีปัจจัยมีตัวแปรหลายๆตัวนะครับที่จะต้องเข้ามาสู่การคิดคำนวณของค่าไฟในงวดหน้านะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าก๊าซนะครับ ที่เราจะต้องนำเข้านะครับรวมถึงค่าก๊าซในอ่าวไทยด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ ตัวที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่จะมีผลนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการที่ การใช้ไฟของการผลิตจากซอสต่างๆของในประเทศนะครับว่ามีผลเช่นไรนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของการประมวลผลนะครับอาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะให้คำตอบได้ที่ชัดเจนในช่วงเวลานี้นะครับ
ส่วนทิศทางการทำงานในโอกาสรับตำแหน่งเลขาธิการกกพ.คนใหม่ครับ คุณพูนพัฒน์กำหนดวิสัยทัศน์นำพากกพ.ให้เป็นหน่วยงานแห่งความเชื่อมั่นและไว้วางใจของสังคมในการกำกับกิจการพลังงานครับ